สวัสดีครับ พบกับผมเจมส์ณัฐกุลนะครับ ช่องขายที่ดินทองเมืองโคราชนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามารับชมนะครับผม ที่ดินนะครับติดถนนสี่เลนสายหลักนะครับ ติดถนนหมายเลข 2068 นะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะตั้งอยู่ตำบลบึงอ้อนะครับ อำเภอขามทะเลสอนะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีขนาดเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ9ไร่ 11 ตารางวานะครับ ภายในของที่ดินแปลงนี้นะครับ เจ้าของที่ดินนะครับได้ถมไว้หมดแล้วนะครับผม สามารถ สร้างที่อยู่อาศัยได้เลยนะครับ หรือสร้างเป็นโรงงานนะครับ ผมทำเป็นโกดังสินค้านะครับ ทำเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับผม และสามารถทำได้อีกหลายธุรกิจนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดถนนถึง 3 ด้านเลยนะครับผม ด้านหน้าของเขานะครับ จะติดถนนสี่เลนนะครับผมส่วนด้านข้างนะครับ ทิศ ใต้นะครับ จะติดถนนหินคุกนะครับบดอัดอย่างดีเลยนะครับผม นี่นะครับคือถนนด้านข้างนะครับของที่ดินนะครับ ด้านท้ายของที่ดินนะครับ เจ้าของที่ดินนะครับ ได้ขุดบ่อน้ำนะครับ ไว้ใช้ประโยชน์นะครับ1ลูกนะครับ มีขนาด เนื้อที่นะครับของบ่อน้ำนะครับ ประมาณ250 ตารางวานะครับผม หรือ2งานครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับผม และด้านท้ายของที่ดินนะครับ ก็จะติดถนนสาธารณประโยชน์อีกเส้นหนึ่งนะครับผม ก็จะติดถนนถึง3ด้านเลยนะครับ คือด้านหน้านะครับผม ด้านท้ายที่ดินนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ และด้านทิศใต้นะครับ จะติดถนนหินคุกนะครับผม ติดถนนรอบด้านแบบนี้นะครับ สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับผม ถนนหมายเลข 2068 นะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับถนนนะครับ สาย M6 นะครับ มอเตอร์เวย์ทางด่วนโคราชบางปะอินนะครับผม จุดที่ผมกำลังขับรถข้ามสะพานนี้คือจุด ข้ามถนนมอเตอร์เวย์สาย M6 นะครับ และถนนหมายเลข 2068 นะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข 290 เชื่อมต่อกับถนนมิตรภาพนะครับ และเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข 2148 นะครับ ไปอำเภอโนนไทยนะครับ และไปอำเภอด่านขุนทดได้นะครับ ด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้นะครับ จะมีขนาดความกว้างติดถนน4เลนนะครับ 86 เมตรนะครับผม และด้านข้างของที่ดินนะครับ ด้านทิศใต้นะครับ จะมีขนาดความยาวนะครับ ติดถนนหินคุกนะครับ ถึง 255 เมตรเลยนะครับผม ด้านทิศเหนือนะครับ จะมีขนาดความยาว 167 เมตรนะครับ และด้านท้ายของที่ดินนะครับ ด้านทิศตะวันออกนะครับ จะมีขนาดความกว้างติดถนนนะครับ 30 เมตรนะครับผม จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับ 200 เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้ามาจากตัวอำเภอขามทะเลสอนะครับ จะอยู่ก่อนถึงนะครับ ตลาดสดหนองสวงนะครับ และเซเว่นหนองสวงนะครับ เพียง 4 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม จะอยู่ใกล้กับถนนมอเตอร์เวย์สาย M6 นะครับ เพียง 6.6 กิโลเมตรนะครับ และอยู่ใกล้กับที่ว่าการอำเภอนะครับ ขามทะเลสอนะครับ เพียง 10 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากเมืองนครราชสีมานะครับ ก็ประมาณ 27 กิโลเมตรนะครับผม ใช้เวลาขับรถเข้าเมืองนครราชสีมานะครับ ไม่เกิน 30 นาทีนะครับ ถนนหนทางนะครับ วิ่งถนนสายหลักอย่างเดียวเลยนะครับ ที่ดินขนาดเนื้อที่ 9 ไร่ 11 ตารางวานะครับ เจ้าของที่ดินนะครับได้ร้องขายในราคาไร่ละ2,500,000 บาทนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถซื้อแล้วนะครับ สามารถประกอบธุรกิจได้เลยนะครับ เพราะว่าที่ดินถมไว้แล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ นอกจากเคลียร์ริ่งนะครับ ต้นไม้นะครับ ภายในของที่ดินนะครับออกนะครับ ก่อนที่จะปลูกสร้างนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ อยากจะนัดชมที่ดินแปลงนี้นะครับผม และกำลังมองหาที่ดินติดถนนหลักนะครับผม สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 080-059-2426 นะครับ หรือแอดไลน์ ID นะครับ 080-059-2426 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับกับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ